สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ความรู้ดีๆ กับ T Investment ช่องที่จะชวนคุยเรื่องธุรกิจแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เรามาเล่าเรื่องแบรนด์กีฬาไทยที่หลายคนคุ้นชื่อ แต่ไม่ค่อยรู้เบื้องหลังธุรกิจของเขา แบรนด์ที่ดังจากเสื้อทีมชาติ แต่รายได้จริงมาจากคนละส่วน นั่นก็คือ WARRIX ก่อนเข้าเนื้อหา ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเนื้อหานี้ทำขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองธุรกิจเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และเหมือนเดิมครับ อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเองเสมอ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลย หลายคนรู้จัก WARRIX จากตอนปี 2017 ที่ได้เป็นผู้ผลิตเสื้อทีมชาติไทย ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แบรนด์ดังแบบฉับพลัน แต่ถ้าพูดถึงรายได้จริงของบริษัท ส่วนนี้ไม่ได้ใหญ่ที่สุดอย่างที่หลายคนคิด โครงสร้างรายได้ของ WARRIX ตอนนี้แบ่งเป็น 4 กลุ่มใหญ่ ๆ ดังนี้ครับ 1. License Marketing ประมาณ 18%รวมถึงเสื้อทีมชาติ เสื้อสโมสร และสัญญาลิขสิทธิ์ต่างๆ ตัวเลขจริง ๆ ถือว่าไม่ได้เยอะเมื่อเทียบทั้งบริษัท 2. Non-License พอร์ตใหญ่สุด 81%เป็นสินค้าที่ขายได้ตลอดปี เช่น เสื้อกีฬา เสื้อฟุตบอล เสื้อมาส เสื้อยืด กางเกงยีนส์ และสินค้าคลาสสิกที่เป็นตัวทำยอดหลัก กลุ่มนี้คือหัวใจของ WARRIX จริง ๆ 3. Made to Order หรือ Project Sales งานสั่งผลิตพิเศษสำหรับหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ยอดไม่หวือหวา แต่มีความมั่นคง และ 4. Health Business ราว 1%เพิ่งเริ่มขยายช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ยังไม่ใหญ่แต่เป็นทิศทางการเติบโตใหม่ของบริษัท แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนความสามารถของ WARRIX ได้ชัดมากคือ ช่วงตุลาคม ปี 2568 หลังข่าวการสวรรคตของพระพันปีหลวง ความต้องการเสื้อสีดำพุ่งขึ้นแบบมหาศาล ยอดขายออนไลน์โต 388%ในเดือนเดียว บางวันมีออเดอร์พุ่งสูงถึง 40,000 ออเดอร์ต่อวัน สต็อกเดิม 200,000 ตัวหมดภายในอาทิตย์เดียว จนต้องสั่งผลิตเพิ่มกว่า 1 ล้านตัวเพื่อรองรับ demand ทั้งราชการและเอกชนต้องรีบจัดหาเสื้อสีดำเพื่อใช้งานทันที เหตุการณ์นี้พิสูจน์ชัดเลยว่า WARRIX ไม่ได้เป็นแค่แบรนด์เสื้อทีมชาติ แต่เป็นบริษัทที่จัดการพอร์ตสินค้าเก่ง ปรับตัวไว และมีกำลังผลิตระดับอุตสาหกรรมจริง ๆ สรุปง่ายๆก็คือ Warrix เป็นตัวอย่างของแบรนด์ไทยที่เติบโตจากโอกาสเล็กๆ และขยายกลายเป็นธุรกิจที่แข็งแรงได้ด้วยโครงสร้างรายได้ที่ชัดเจน และนี่คือเรื่องราวธุรกิจดีๆ จาก T Investment หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ